Prebiotic คืออะไรแล้วทำไมเราจำเป็นจะต้องทาน Prebiotic นั่นก็คืออาหารของโปรไบโอติกนั่นเองนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆนั่นก็คือเขาช่วยหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเติม Prebiotic ที่ดีเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ลำไส้ของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ Prebiotic แต่ละชนิดนะคะ พอเราเติมเข้าไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะเป็นอาหารชั้นดีให้กับจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกาย ดังนั้นเมื่อเราทานทั้ง Prebiotic เข้าไปเพื่อส่งเสริมโปรไบโอติกจะทำให้ระบบทางเดินอาหารของเราดียิ่งขึ้นค่ะ ผักและผลไม้ชนิดไหนที่มี Prebiotic นะคะ ผักอย่างเช่นกระเทียม หัวหอมใหญ่ หน่อไม้ฝรั่ง มะเขือเทศ ต้นหอมญี่ปุ่น หรือผักกาดม่วงค่ะ ถ้าจะเป็นผลไม้นะคะ ก็คือกล้วย แอปเปิ้ล อะโวคาโด ฝรั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นธัญพืชค่ะ เช่นข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต ถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ในอาหารบางอย่างนะคะ เราก็จะสามารถเติม Prebiotic เข้าไปได้ค่ะ อย่างเช่น คนที่ชอบทานธัญพืชใส่นมทุกเช้านะคะ ก็จะเพิ่มธัญพืชเข้าไปเพื่อเสริมสร้าง Prebiotic นั่นเองค่ะ พูดถึงขนาดนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าถ้าใครอยากจะหา Prebiotic ทานนะคะ ง่ายมากค่ะ แค่คุณทาน Charri Fiberbiotic เพียงซองเดียว คุณได้รับ Prebiotic ไปถึง 4 ชนิดด้วยกันนะคะ แล้ว 4 ชนิดนี้ก็จะไปทำให้ลำไส้ของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ